สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีเด้อแม่พี่น้องวันนี้เฮาตื่นเช้ามาจะพากันไปกิน
สิบเอ็ดโมงแล้ว
สิบเอ็ดโมงเหรอ <laughs> ตื่นสวยเนาะพี่น้องสิพากันไปลงลงไปกิน
ลงไปกินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวซาอาโปมักก๋วยเตี๋ยวอยู่ซุนิเกนเพิ่นว่าไปเดี๋ยวเฮาลงกันเนาะสองคนมื้อนี้
อันนั้นพี่
น้ำยังบ่อาบพี่น้อง
พี่น้องไอ้ซุกเราบ่ลงซ้ำเราแบบเราว่าถือของมาผากแน่
อ่ะกูกดตัวได้นี่
เลี้ยงขึ้นมาเอาเฮาอยู่ในเรื่อง
ไปพี่น้องพอกันอยู่รุมเนาะไปพี่น้องลงมาหอดดุมเนี่ยเฮาสิพากันไปกินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่สาวมักที่สุดเนาะ
ชอบก๋วยเตี๋ยวอะไรนะก๋วยเตี๋ยวแต่ไม่ตก
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
มามาเรามาสั่ง
มาสู้ก็ลงมานำสามลงมาสองคนนั่งอยู่นี่แล้วอ่ะ
นั่งขาเขาอยู่นี่เด้อ
โอเค
อ่าเดี๋ยวจะไปสั่งกันละ
เส้นเล็กแล้ว
เอาก๋วยเตี๋ยวหยัง
เนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็ก
เส้นเล็ก นั่งถาสาวปูเพิ่นไปสั่งให้พี่น้องอาหารประจำเพิ่นเอามายามใดก็กินแต่อยู่นี่เพิ่นมักถ้าเพิ่นตอนเพิ่นเอาก๋วยเตี๋ยวมาเด้อพี่น้องตาพี่น้องก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว
บ่ได้ปรุงสั่งพอสิกัดบักพริก
ชาโป๊เพิ่นบ่มักปรุง
มากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะทุกคนเฮ้ยพูดไทยซะด้วย
จ้าแลกคูปองเองเนาะตอนนี้
ในกูคูปองสองร้อย
<laughs> แม่น
เกี่ยง คะแนนแต่พ่อคิดว่าสิบ่พอซะแล้วคิดว่าสิได้ไปแดกใหม่
กินกับกะปิบักพริกเผา
พริกเผาวันนี้เรามากันสองคนนะคะ ซี อี โอ เราไม่มา
กินสองคนเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวจะชิมให้ดูด้วยพี่น้อง
แซ่บบ่กินไปแต่แซ่บเนาะเอาไปแล้วฟังคอมเปสเอาแต่ผักอันนี้อันนี้คือข้าวเช้าของพวกเรา
อร่อย ไปตื่นแต่เจ็ดโมงตรงนอนเล่นโทรศัพท์จนหอดสิบโมงรับต่อ
หลับแล้วเราแบบว่า ตื่นเช้าเนาะนอนดึก
อยู่บ้านนะพี่น้องตอนตอนอยู่บ้านเคยตื่นเช้ามาพี่มันก็เลยติดนิสัยแบบการตื่นเช้านะ ถึงสินอนดึกปานใดก็ตื่นเช้า
เจ็ดโมงตื่นอยู่บ้าน ป้าเป็นตาแซ่บไปดิก๋วยเตี๋ยวเรือ
ฮอดโมงเราก็สิตื่นเองเพราะมันเป็นการเคยชินนะเพราะว่าอยู่บ้านข้อยนอนดึกปานใดข้อยก็ตื่นห้าห้าโมงปลายหกโมง
แม่น ใช้จะได้อิหยังไปให้บ่สุก
อันนี้คือเขาซื้อไปให้ไอ้ซุปพี่น้องเราบ่ลงมา ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราหมูสับ
อันนี้ ผัดกะเพราหมูสับไข่ดาว สี่สิบห้าบาท
สี่สิบห้าบาทพี่น้อง กินกิน กินแล้วก็ขึ้นเทิงอีก แต่แซ่บเนาะ โอ้ คนมากินได้หลายเผ็ดบ่
เฮ้ เฮ้พอแล้วพอแล้ว
โอ้
หลังจากกินข้าวแล้วก็จะซื้อเขาไปส่งไอ้ซุป <laughs> เราบ่ลงมาเนาะ
ไปหาเพิ่นเนาะอยู่ห้อง
แม่นเขาสิซื้อเขาไปส่งเนาะ เราไอ้ซุปได้อยู่ชั้นสิบแต่ว่าสาวตีบสาวอาอยู่ชั้นสิบเอ็ด
ไป
สาวตีบสาวอาหันนอนนำกันกับพี่จ้าแล้วก็บีม
เย็นมากเลยเด้อ บีม ห้องอิหยัง
สี่คนเขานอนนำกันสี่คนหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หก
หนึ่งศูนย์ศูนย์หก พูนไปทางย่างพูน โอ้พี่ทางพี่ มันก็ย่างกับหน้ากับหลังอยู่เฮ้ย
อ๋อแต่เนี่ยเด็กนะ พวกเขานอนนำกันสี่คนเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ยอบอุ่นฮะ มีพี่จ้าแล้วก็บีมตีบแล้วก็อา <laughs> นอนอา บีมนอนโซฟา
คือไก่แท้อ่ะ หนึ่งเท่าไรก่อน
หนึ่งศูนย์ศูนย์หก
ป้าหมูจำเพิ่นบ่ซะ นี่หากะฮอดเด็กที่สิบหก หนึ่งศูนย์หนึ่งหกบ่จาก
แล้วเขียนมาหนึ่งศูนย์ศูนย์หก ถึงกลัวไป
ฮอดเด็กที่สิบปลายติ
นี่เด้ศูนย์เก้า ไอ้ศูนย์เก้าศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด เด้
พี่ทองมาจาก
มึงถือลิ้นเก่ง
กูย่านบ่แม่นมัน
แม่นเสียงเก่ง สุส้มจี <laughs> ระหว่างเก่งเก่งที่ผ่าน
มาแล้วบ่
เอาข้าวมาส่ง ค่ะ เข้ามาเข้ามา
เอาปวดเกิดไปเนาะเนี่ย
เออนะ
อีหวานเลย
เต้มาอีกแล้ว อื้อหือขี่ไหม
ยังสิวินขี่ซื้อไปกินแล้วก๋วยเตี๋ยว
ขี่แล้วเสียเสีย ข้าไปส่งมาน้ำ
อะไรเริ่มเลย
เมื่อกี้จะเองเลย ซื้อคูปองซื้อมาให้ดีว่าได้ซื้อซื้อก่อนเรา
นี่
มีหมอมามีคนร้ายเลยอยากขายกับต่อคิว
เล่นเกมกันจบเกมกันแป๊บนึง
ลินก็ลินเกมเขาก็บ่ไปกิน
จะเป็น ดินเกม
อืมนะเปลี่ยนไปเกมนี่ว่าหอมจ้ะ
แต่ลงไปซิเวลาอะไรก็ได้บ่ลงไป
นี่ว่าหอมจ้ะ
เอ้ย
ไฟออกซะมันแจ้ง
เดือมตาแต่ว่าอีพีนึง
อ้าพี่น้อง บ่ได้อำดอก ว้าววิวสวย
มันแรงลงไปอันนั้นตลาดอันนั้นเนาะ
โลกแล้วถึงสื่อของขวัญมาจับสลากเลยก็พี่ใช่ไปเลือกเลือกเบิ่งกันซื้อหยัง
โอ้
มาซุกนอนกับน้องเพมเนาะพี่น้อง
คอยให้บ่จ้างว่าสิเอากะเพราหยังสิแซดถามกันแซดบ่ได้บ่มีเน็ต
เพิ่มไปแต่เสา กะเพรายังกะไรว่าจะเป็นกะเพรา
กะเพราหมูสับ
บ่ได้เอากะเพราหมูสับไข่ดาว โอเคอยู่บ่
เท่าไรรวมไปเนี่ย
เออ สี่สิบสี่สิบห้าบาทอันนี้สิบบาท หกสิบห้า
เป็น เป็นหาสิบหา จะแสบอยู่เนาะถ้าเนี่ยกล่องให้เนาะ
สี่สิบห้ากับสิบบาทเป็นหกสิบห้า
ลุกหน้ากูฮะโอ๊ย
บอกซุกหกสิบห้า
มึงติดกูเด้ออาโป
กินกินกิน
มันอีตีตีตัวเบาเนาะ
จบเกมกัน
กูกับตีจูแต่กูพัน
ติดกับติดร้อยหนึ่ง
กูพันได้หาย
จะให้ติดเขาที่ตีร้ายไม่ตีพายุฝา
อะไรเนี่ย
มือหนึ่ง
เฮ้ย
เธอติดซะนะ
เขาบริติดเขาพัฒนาหายจ้ะ
อยากมีของนอนเป็นของตัวเองนั่นนี่เด้ว่างามแต่อาปู
อีตีติดค่าขาวกูแปดสิบเด้อ
จ้า
น้ำสิบบาทเข้า
ป้าทุกคน
เฮ้ย
หนูลาเป็นลูกสาว
อย่าฟ้ากูกูเนี่ยอะอยู่มันโปะว่าทางนี้
จิบอกยังก็งามอยู่ป้าสะอาดแปลงร่างทุกคน
อ้าว
สาสวยมากทุกคน ได้แล้วบ่ ว้า ว้าสัตว์งาม ว้าว
โอ้ยต้องมีสายสะพายด้วยนี่
สาใส่สุด
สายตีสายสะพายซีมาเองนะ
ที่ใส่ซื้อให้เพิ่นเนาะพี่น้อง หันเด้ออยู่หันเด้อ
ขอลองสูตรพี่น้อง
ลองชุดที่พี่ใส่ซื้อให้เนาะมาก็ได้โตมันนั่นเลยเนาะ
ไปโดดที่กินเบิร์ดได้ด้วยสูตร
ฝุ่น
คิดอะไรนี่
ว้าเอาฝ้ายไปโดดเออ ว้า งามมาดี ว้าสวยมากเลย
มันเขาอ่ะ
มุงดงมุงดง
มึงกูสิเดินให้เบิ่งนะ
ว้า อุ้ยไฟสวยขนาดนี้เด้ออาโปเอ้ยพี่น้องไฟมาก็จีบเอาเด้อ
ให้มากับอินบ็อก
ป้า
อันนี้คือ มิสแกน จันชะ อุ้ยเฮ้ย
มีแกนต่างๆ
พี่น้องพี่ใส่สุด
แบบว่า
สุดสุดตัวนี้ให้คุณทรพัฒน์
แพงเนาะพี่น้องสุดเพิ่น แบบว่าเพิ่นจะอาจสิเมื่อได้แบบรูปแบบนี้นะแบบเดินทางคอนกรีตย่างมาเลยจังซี่โอ้
เออซิมาแบบนี้ แม่
พอดีนะถ้าคนเฮ็ดเวียกอยู่ทางคอนกรีตเขาสิโฮ
บอกเบิ้งเบิ้งกูถือกระเป๋า
ป้า เข้ากันอำดำพี่น้องเลย จัดงาม <laughs> ย่างก็พี่จะไปใส่ ไปเยี่ยงเวน
เออได้อยู่นะ
ได้อยู่นะ
ว่ากาบก็ใหญ่ถือไว้
ออกมาออกมา
เป็นกระเทยก็ได้
งามนะพี่น้องว้าโทษาสตร์งาม เคยเห็นไฟงามมากขนาดนี้เลย
อุ้ยอีห่านี่จะมันอวยหมูตัวเองอวยน้องตัวเอง
ป้า อ้าวก็ตั้งสวยอีดีเลยบ่เคยเห็นจะแต่งตัวให้จักเถื่อเนาะพี่น้องมึงนี่ติ ไปเคยเห็นสะอาดแต่งตัวแบบนี้เนี่ยพี่น้อง
ใครใครมัก
สวยโดดดู
สไตล์การแต่งตัวแบบนี้เนี่ยพี่พี่น้องพี่ใส่แล้วก็ฉันสื่อให้ได้แนวนี้
เราซื้อให้เนาะทั้งมงกุฎทั้งสะพายพี่น้องเอ้ยสวยเลิศอลังการเลย อืมเลิศสะเรนเตน งามเฮงงามเฮง
เออใส่ไปงานจ้างไปกินเขาแบบนี้เนาะ
สวย ว้า
เห็ดแปลกหมู
บ่อยากเขาตื่น เข้าไปนานั่นนี่บ่นาใส่มุ้งมุ้งเลย
โอ้เกือบขาดได้ตีนทุกชายมันเจ็บตีน
มาเจี๊ยบพอดี ใส่ไปงานดอง
เมื่อกูสิกูสิบอกแบบมีแกนเด้อ สวัสดีค่ะอาปูแห่งว่านตั้งด่าน มีสแกน
แต่สร้าง
หูแม่นี่ว่า พ่อแล้วยังมาถ่ายหนังตั้งอ่ะนี่หัน
ตอนนี้มาอีกแล้วพี่น้อง
ซื้อที่แนวกัน รอบนี้มาครบทีมคือไอซุปกับบี
รอบแรกเนาะสี่โมง
แหน
เขาพากัน มากินข้าวอีกแล้ว ปิดบ่นี่
ปิด ยังดอก
ว้า วทุกคนตอนนี้บาซุกสาวบีมมานำเนาะ ลงมากินข้าว สวยมากมาแวะซื้อน้ำเนาะทุกคน แล้วเราก็สิไปกินข้าวกัน เก็บแขนหาเลย
มันคือสิดักถ่ายก่อนสองคน
บาซุกเกือบอีเตมาแล้ว
เอาใหม่กัน
เกิดอยู่ในห้องบ่ มาลองกินข้าวอยู่ข้างลุ่มอยู่ซิมิแกนเนาะพี่น้อง อีอามันหัวควันมึงสุดทางสุก
นี่เด้คุณหญิงแต่ง
มันว่ามันใส่เกิบ
คุณคุณหญิงแต่งตัวไม่เป็นผมเลยนะคะ
เกิบมาสุกอีเตมาแล้วผู้ส่งเกียร์ถง
มีเงินเว้ย
หญิงแต่งตัวไม่ แต่งเลย
<laughs> เข้ากันขนาดวะ ไป
ตัดผ่านมาตอนแรกกินอีกพี่น้องเอ้ยกินข้าว
กินข้าวมันไก่เนาะพี่สาวอาโป ต้องมากินข้าวมันไก่อยู่ข้างดุมอีกนะพี่น้อง
อืม เนี่ย
แซ่บบ่
อาหารอยู่นี่จำเสียบทุกอย่างเลย
เนาะ
อืมตำ ก๋วยเตี๋ยวเขา
สาวบีมกับบาซุกยังบ่ทันมายังปรุงอยู่ ของอยู่เนาะ กินถามเพิ่น เช็คทางแกะให้ จะแซ่บเนาะ จะอร่อยมากเลยพี่น้อง
อืม
ตอนไก่เน้นๆของข่อยมากกันนี่ข้าวมันไก่นี่
ทุกคน
ชอบมากวะ
อร่อยไหมจ๊ะ เอาตรงหนามองแน่นบางหนา
แซ่บแม่พี่น้องกินข้าวมันไก่
แซ่บเนาะ ดีมจักสองถ้วยผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
ป้าของป้าสู
ฮะ
ถึงจะตัวเล็กแต่กินเยอะนะคะ
ตอนหอยบ่จักแต่มันเมนูอิหยังที่ว่าของเขา
ตัวเล็กเลี้ยงไหวไหมเหรอ เลี้ยงไหวไหมคะ ถ้าไหวก็โอนมาอีกนะวันนี้
ไหลสดมาได้เอา คิว อาร์ เพิ่นนี่เด้อจ้าพี่น้อง
โอนมาได้จ้าเหรอ
สี่ร้อยเขาบัญชี
ไหนเธอเหรอ
เออเดี๋ยว
คนละร้อย
สอง ไปกินไอติม กินก่อนแล้วถ้าพากันไปกินไอติมพี่น้อง กินแล้วเหรอ อิ่มแล้ว
ข่อยก็อิ่มคือกันข่อยก็บ่กินเนาะ
กินกับกินเหรออิ่มไหมคะ
บ่กินหรอกอิ่มนะ กินนี่ก็ฮะ
เตรียมกินข้าวเนาะ
มา
สวยยัง
มีแต่ เฮาสิพากันไปเลาะหาบ่อนแปลงพาไปแวงไอ้สุแต่ก็อีหยังก่อนตัวจะสิพาพวกข่อยเข้าไปเบิ่ง
ไปวัดจะพาไปวัด
ไปวัด
วัดอะไรเข้าแล้วออกไม่ได้
วัดสัน วัดสัน พี่น้องเฮาสิซื้ออันนี้ไปใส่ของขวัญเฮาสิเฮาสิไปเล่นปีใหม่บ้าน
ไปแลกของขวัญอยู่บ้านพี่ไส้พี่น้อง
บ้านพี่ไส้ ต้องได้แลกของขวัญก่อนน้องบีมเฮาซื้ออันนี้
ต้องไปติดตาม
ซื้อเนี่ย นี่ตัวนี้ก็งามตัวน้อยๆนี่
สวยนะเนี่ย
จืดจืด
ถ่ายรูปงามนะเนี่ย
เนาะมันงามเนาะมันแจ้ง
อืม
มึงบ่เอามาตัวจักอัน
ก็สิเอาหั้นแหละ
เอาตัวใดสิเอาตัวใด
สิเอาเป็นถุงเอาก็ได้
นี่บ่
ทงเท่าไหร่เนาะนั่นเท่าไหร่
ลงเสาหาสิเอาไปซื้อของขวัญใส่
ตัวนี้เลย
ตัวนี้ นี่เด้คือเก้าบาท
เออตัวนี้ก็ได้เอาดูเอาซื้อซื้อ เอามันก็ชำระพร้อมกันเลย มีติดว่าพอดีเจ้ากันเลย แค่นี้ห้าสิบห้าบาทพอดีจะลบออกพอดี
ใช้ตัวใดสิเอาตัวใดอีก มาเดือกแม่
คือบ่กดเลยโลด
หืม จะสิเอาตัวใด
ตัวใดก็ได้นะถ่ายรูป ตัวนี้เท่าไหร่นี่
นี่บ่
เออบ่นี่